สวัสดีค่ะ
ยัง
ยัง
ยังเหรอเอ้าทำไมอ่ะ
ก็เข้าแล้วใช่ไหม
เอ้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อ่า ปรึกษากันนะ
หนึ่งศูนย์
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งหลาย
มันไม่ชัดหรือว่าอะไรอ่ะ มันไม่ชัดหรือว่าเน็ตเราไม่ดี เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนี้ฮะ
เสียงออกไหมเสียงออกไหม
ออกไหม
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณพี่ทุกท่านเลยนะเจ้าค่ะ
ออกค่ะ ออก สวัสดีเจ้าค่ะ คะ
มองชมพูนะมองชาล็อตนะถ้าจะพูด
อ่ะ
อ่า
เดียวนะ
โอเคค่ะ
อ่ะงงไปหมดเหรอ
โอเค
มั่วได้
วันนี้ก็พบกับเรา สองซอเจ้า
ซอ วันนี้ไม่มีอเจ้านะคะมีแต่ซอเจ้าในโลกของเราค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วคือคุณพี่คะ คุณพี่ไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรคะ
วันนี้คุณพี่มาในนามของซอพูค่ะ และ
ซ้อมนค่ะ
อ่า
ก็คือไลฟ์นี้มันไม่ไม่เป็นตัวเองเลยนะคะ
รู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นร้องเพลงมา
มีคำ มีคำถามหนึ่งว่าจะให้ ข้าเรียกคุณพี่ว่าเยี่ยงไรหรือ
ว่าอะไร ก็
ถ้าซอเจ้าไม่ให้พี่เรียกว่าซอเจ้า แล้วซอเจ้าจะให้พี่เรียกซอเจ้าว่าอะไรหรือ
อุ้ย อ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ดิ
หัวใจข้าจะออกมาเต้นอยู่ร้อนร้อน
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ซอเจ้าฟังทันหรือไม่
ขออีกทีหนึ่งก็ได
ขออีกทีสิ้เหมือนเดิมหรือไม่
อืม <coughs> ถ้าซอเจ้าไม่ให้พี่เรียกซอเจ้าว่าซอเจ้า แล้วซอเจ้าจะให้พี่เรียกซอเจ้าว่าอะไรหรือ
โอ้โห
ก็เรียกมาเลยสิคะว่าซอผู
ซอภูเจ้านะเจ้า
เจ้า
ได้แล้วก็ก็พูดพูดพูดบ้างได้ไหมคะ
อ่าพูด ถ้าสอเจ้า ถ้าสอเจ้าไม่ให้พี่เรียกสอเจ้าว่าสอเจ้าแล้วสอเจ้าจะให้พี่เรียกว่าอะไร
อ่า
อ่า
ได้อยู่
ตกไปหนึ่งซอนะครับตกไปหนึ่งซอ
ก็ได้เหมือนกัน อ่
เราไปหนึ่ง
ตกไปหนึ่งซอไม่เป็นไรนะคะเพราะเราไม่ได้มาคุยเรื่องซอกัน
า สอเจ้า
เราจะมาคุยเรื่องแมสกันค่ะ
อ่า
ใครที่ยังไม่ไปดูหนังก็ไปดูด้วยนี่ฮะ แต่ว่าก่อนจะไปดูหนัง
นี่ฮะ
<laughs> แต่ว่าก่อนจะไปดูหนังเราขาดไม่ได้เลย
นี่ฮะ
นี่นั่นก็นี่เรานะคะแมสนะคะ แต่เราจะพูดกันทีหลังวันนี้ให้แบบคร่าวๆก่อนนะคะ ต้องดูกล้องไหนคะกล้องเยอะไปหมดเลย
นี่ไง ของ
ฮะ
ของของอาเจ้าก็จะเป็น
ต้องกลาง
เวลาหนูจะพูดหนูมองกล้องนี้
อันนี้
ต้องมี
กล้องนี้
เดี๋ยวเขาตัดหน้าหนูเองต้องห่วง
จูน จูนสมอง เอาละค่ะ วันนี้ก็ก่อนที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์อุ้ยหมื่นคนแล้ว ขอสักหมื่นหนึ่งได้ไหม อีกแค่สี่ร้อยท่านเองค่ะ ไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะ มันเรียบร้อยเกินไปอ่ะ
ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้
ขอขอขัดกับลุควันนี้หน่อยละกันนะคะ
อ่าได้เลย เออเจ้า ได้ไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เดี๋ยวนะลิฟต์ติดเลย วันนี้เรามีบทเพลงให้ทุกคนด้วยนี่
อ่าเห็นไหมเมื่อกี้โผล่ไปแล้วคิดว่าด้อมดอกบัวน่าจะลุกกันแล้วล่ะเพราะว่าร้องให้ฟังทุกคืนเลย
ใช่ไหม อ่าได้นะมาสิ
อ่ะเริ่มเลยไหม
เอาแบบเพราะๆนะ
เพราะเพราะ
เราไม่ติดเล่นเรามาขายสวย
ได้ด
โอเค
ี
ได้เลยค่ะเริ่ม
อ๋อ เจ้าเอ๋ยเคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใครเพ้อหรือใครห่วงหา
ขอบคุณนะ
เอาใหม่นะ
คัดค่ะเริ่มอีกรอบ
ต่อต่อแบบต่อ
ต่อได้เลยค่ะ
อ๋อเจ้าเอ๋ย
เคยรู้หรือไม่
ไม่รอดแน่นอนเนี่ย
ตรงนี้
ยังมีใครเพ้อหรือไทยห่วงหา
ยังมีใครเอ๊ะ
อ๋อ เอ๋ยมันอันนี้ท่อนไหนวะเงาพกายนะพาขอมองไม่ยอมนิทาขอชื่นตายพี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวฉันจะลาจะคว้าไกลกลัวฉันกลัวใจจะขาดเมื่อล่างลากลัวฉันกลัวเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้ากลัวชะตาเข้ามาผากเราตัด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 
เออ อ่า
คน